สวัสดีค่ะ วันนี้น้องขนมก็จะมาเปิดกล่องน้องโซดากันนะคะ วันนี้เราก็เช่าชุดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องพัสดุของเราในวันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเสื้อนะคะ ก็จะเป็นชุดเมดนะคะ ก็จะเป็นชุดเซ็ตกระโปรงเลยนะคะ เป็นชุดเซ็ตเนาะ โอ้ยน่ารักฟุ้งฟิ้งมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะกระโปรงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีลูกไม้ด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้จะเป็นที่คาดเอวนะคะ ไม่ใช่คาดคอนะคะ ที่คาดเอว แล้วอันนี้ก็จะเป็นตรงที่คาดขานะคะ แล้วก็จะมีตรงสายคาดเอวสีเหลืองอีกอันหนึ่งนะคะ อุ้ยน่ารักตะมุตะมิมากเลยค่ะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น อันนี้จะเป็นอ่าปลอกคอนะคะ จะเป็นปลอกคอเนาะเออระบายระแบ้นะคะอุ้ย อันต่อไปนะคะ อันต่อไปก็จะเป็น อันนี้จะเป็นผ้ากันเปื้อนของน้องเมดของเรานะคะ น้องโซดาก็ต้องมีผ้ากันเปื้อนไว้เวลาเปื้อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลอกแขนนะคะสองข้างนะ แล้วต่อไปก็คือมารอดูมารอดูมารอดู อันนี้ก็จะเป็นถุงมือไม่ใช่ถุงเท้านะคะ โอ้ย พ็อปเยอะมาก อันนี้ก็จะที่คาดผมนะคะโอ้พ็อปน้องโซดาเยอะมากจริงๆ เยอะไปหมด อันนี้ก็จะเป็นอ่าลมคล้ายๆผ้านะคะตัวไว้ตรงคอเนาะเราก็เรียกว่าอะไรไม่เรียกไม่ถูกเหมือนกันสีเขียวสดใสน่ารักตะมุตะมินะคะ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้จะเป็นถุงเท้านะคะกึ่งถุงน่องเนาะ และต่อไปก็จะเป็นกล่องวิกค่ะโอ้โหทางร้านแพ็คมาดีมากเลยโอ้แพ็คมาดีมากเลยนะคะ มารอดูกันจ้า เป็นยังไงโอ้สวยมาก แพ็คมาดีมากสีวิกสวยมากนะคะ แพ็คมาสวยงามมาก ไม่พันไม่อะไรกันแน่นอน แล้วก็วิกจะมีหลายอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิกตรงเป็นงอนนะคะ โอ้โหทางร้านก็แพ็คมาดีมากเลย แล้วก็จะมี ponytail สองข้างนะคะ แล้วก็จะมีตรงหงอนตรง ponytail อีกอันหนึ่งนะ เออมีสองข้างไว้ติดตรง ponytail นะคะ ออกมาก็จะเป็นน้องโซดาแบบนี้ น้องขนมคอใส เป็นน้องโซดาน่ารักไหมคะ ถ้ารักขอหัวใจหน่อยค่ะ แล้วก็จะมีรูปด้วยให้ดูด้วยนะคะ ไปดูรูปกันได้เลย ฝากกดติดตามน้องขนมด้วยนะคะ